เรามีฝรั่งหงเป่าซื่อ เรามีฝรั่งซุยหมี่
เยี่ยม
เรามีเนื้อหนาสับปะรด
ชอบเลย
แล้วใครจะมาปลูกให้ท่านเกษตรอำเภอล่ะครับ
นี่ไง
อ่ะอีกสักรอบครับ
ปลูกได้ไหมครับ
พื้นที่อำเภอสีดาบางพื้นที่จะมีความเหมาะสมเล็กน้อยในการปลูกข้าว จึงดำเนินกิจกรรมส่งเสริมให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนการผลิตพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากการปรับเปลี่ยนการผลิต เราไปติดตามเกษตรกรกันดีกว่าครับ
ผู้ใหญ่ดา เจ้าอยู่สาย
นี่หัวหน้าอยู่ทางนี้ครับ
และนี่ก็คือหนึ่งในเกษตรกรที่ปรับเปลี่ยนการปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ ว่าแต่สภาพพื้นที่ดินที่อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
พื้นที่อำเภอศรีดานะครับเป็น จะเป็นชั้นชุดดินพลนะครับเป็นทรายกับเหนียวสภาพดินนี่ จะ เป็นกรดดินเค็มนะครับ ฝนตกน้อยน้ำบนผิวดินไม่มีนะครับ อ่า แล้วก็เราก็เจอปัญหาเรื่องการทำนาผลผลิตไม่ได้ถูกต้องอ่าไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะครับ เราก็เลย หาวิธีการ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ทำสวนผลไม้ ที่ทนแล้ง ทนดินเค็มนะครับใช้น้ำน้อยใช้ปุ๋ยไม่เยอะนะครับ
ว่าแต่เจ้าตัวนี้ทนเค็มหรือเปล่าครับ
<laughs> ตัวนี้เป็นลูกมือครับ
ดินเค็มมีผลอย่างไรกับพืชครับ
ดินเค็มนะครับก็ รากพืชจะเจริญเติบโตไม่ดีครับถ้าเป็นในนาข้าว ฝนทิ้งช่วงสักหน่อยใบก็จะกรอบแห้งนะครับแล้วก็ตายนะฮะ
เคยชิมหรอครับถึงรู้ว่าดินมันเค็ม
โอ้เดี๋ยวจะพาหัวหน้าไปชิมน้ำบาดาลนะครับ
เค็ม ปีเลย
เมื่อก่อนพ่อปลูกอะไรมาก่อนครับ
เมื่อก่อนทำแต่นาครับ
แล้วการส่งเสริมการปลูกฝรั่งหงเป่าสือที่เติบโตได้ในสภาพดินเค็มมีอะไรน่าสนใจอีกไหมครับ
ปลูกฝรั่งเราได้เก็บทั้งปีได้ดูแลทั้งปีครับ
การดูแลให้น้ำให้ปุ๋ย ดูแลยากไหมครับ
ก็ช่วงแรกถ้าไม่รู้วิธีก็ดูแลยากอยู่ครับ รดน้ำเยอะไปหน่อยนะครับต้นไม่โตเขาไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะครับ พอผ่านมาก็รู้วิธี อ่า รดน้ำรู้วิธีให้ปุ๋ยนะครับต้นก็จะเจริญเติบโตนะฮะ
แล้วไปรู้วิธีการดูแลจากไหนครับ
อ๋อจากทางสำนักงานเกษตรอำเภอศรีดาครับ ก็เริ่มแรกนะครับเขาก็ให้รู้จักสายพันธุ์ พอรู้จักสายพันธุ์ดีแล้วก็สอนวิธีการปลูก การทำระบบน้ำนะครับ รดน้ำยังไงให้ประหยัดพลังงานคนประหยัดน้ำนะครับวิธีดูแลต่างๆการให้ปุ๋ยนะครับการดูแลแปลง ตลอดจน การทำตลาดนะครับใช้ตลาดนำการผลิตนะครับตอนนี้ตลาดมาเยอะกว่าการผลิตนะครับเราผลิตไม่ทันนะครับ สุดท้ายเราก็ได้ไปศึกษาดูงาน แปลงที่ทำสำเร็จแล้วอยู่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับจังหวัดนครราชสีมา เขาทำทั้งกิ่งพันธุ์แล้วก็ ทำผลขายด้วยครับ
มีพืชชนิดอื่นที่นำมาส่งเสริมเกษตรกรอีกไหมครับ
ยังมีน้อยหนาสับปะรดนะครับที่เราเลือกน้อยหนาสับปะรดเพราะว่า พื้นที่ของเราปลูกน้อยหนาดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับภาษาอีสานเรียกบักเขียบนะฮะเจริญเติบโตดีในพื้นที่บริเวณนี้นะครับเราก็เลย สนใจว่าเราจะปลูก น้อยหนาอะไรให้มันแตกต่างนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็ขายดี มีรสชาติแปลกใหม่นะครับทางท่านเกษตรอำเภอ ก็ได้เสนอ น้อยหนาสับปะรดนะครับ ลูกเกือบเท่าสับปะรดนะครับกลิ่นหอมอมเปรี้ยวนะครับรสชาติหวานอมเปรี้ยว ก็ตอนนี้กำลังปลูกอยู่ครับแต่ว่าเคยชิมของของจริงมาแล้วอร่อยครับลูกใหญ่ เนื้อนุ่มหอมหวานนะครับรอชิมได้เลยนะครับ พันหนึ่งก็เป็นซุยมีนะครับที่เรามาทดสอบปลูกนะครับแต่ว่า หงเปาซื้อนี่ได้เก็บผลผลิตแล้วอีกสองสายพันธุ์ก็ยังรออยู่ครับ
มีการส่งเสริมปลูกไม้ผลตั้งสามอย่าง จะเอาไปขายที่ไหนหมดครับ
อ๋อเราใช้ตลาดนำการผลิตครับยอดสั่งจองนี่ก่อนปลูกอีกครับ
สุดท้ายนี้มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ในการปลูกพืชทางเลือกใหม่ให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่ครับ
เราก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่ทำนาเยอะนะครับเราแค่ใช้พื้นที่บางส่วนทำเกษตรกรรมผสมผสานปลูกไม้ผล เพื่อให้มีอาชีพตลอดทั้งปีนะครับร่วมกับการทำนาซึ่งเราทำนาแค่ ห้าหก เดือนนะครับหลังจากนั้น เราก็ต้องดูแลพืชผลทางการเกษตรของเราให้มีรายได้ทั้งปีผลผลิตต่อไร่จะได้เพิ่มขึ้นมูลค่าต่อไร่ มากกว่า การทำนาอย่างเดียวแน่นอนครับ
ผมอยากไปเยี่ยมชมแปลงอื่นบ้างแล้วสิ ไปกันครับ
ไปเลยครับหัวหน้าท็อปไปเลย
อันนี้เป็นโปรแกรม ไอ โอ ที Smart Box นะครับ โปรแกรมที่ใช้ control เรื่องของการปิดเปิดน้ำอัตโนมัตินะฮะ ถ้าเราจะเปิด โดยใช้ นะฮะมือถือนะครับ เราก็เปิด นะฮะ ช่วงแรกๆเนี่ย ช่วง รากเนี่ยมันอยู่แค่บริเวณนี้เราก็ปรับให้มันอยู่ในวงนะครับ ถ้ามันโตขึ้นเราสามารถที่จะปรับหัวน้ำหยดตัวนี้ให้มันกระจายออกได้นะครับ
อ่าโอเค